สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอมชลธิชา น้องแอมชลธิชา หากเราย้อนกลับไปนะครับ ก่อนจะเป็นน้องแอมให้ FC ทุกคนได้รู้จักนั้น น้องแอมต้องผ่านการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ที่เมตตาหลายคนนะครับ และอีกคนที่ขาดไม่ได้ก็คือ อาจารย์จินนี่ภูไทนะครับ เจ้าของค่ายภูไทเรคคอร์ด โดยในเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ น้องแอมชลธิชาได้ไปร่วมสวัสดีปีใหม่ อาจารย์จินนี่ภูไทนะครับ โดยคุณอุ๋งอิ๋งภูไทเรคคอร์ดนะครับ ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ โดยกล่าวว่าน้องแอมชลธิชา แกรมมี่โกลด์ ดวลเพลงชิงทุน มาสวัสดีปีใหม่ และจะมีใจความสำคัญว่า เด็กเก่าค่ายภูไทเรคคอร์ดยังน่ารักเสมอ ฝากสนับสนุนน้องด้วยนะคะ ปีนี้ให้เป็นปีที่ปังๆ ดังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ และอาจารย์จินนี่ยังมาโพสต์อีกว่า กำลังขุดดินฝังท่ออยู่ น้องแอมชลธิชา กะพาพ่อแม่มายาม ฝากความคึดฮอดหายายนำแน่เด้อหล่า สิไปหาลาวอยู่ บอกลาวแน่ คิดฮอดครัวอิ่มเอม ขอให้อีหล่าปังๆ สร้างบ้านให้แล้วไวๆ สิไปฮ่วมขึ้นบ้านใหม่เด้อ จากเนื้อหาที่อาจารย์จินนี่ภูไทนะครับ ได้กล่าวถึงความรู้สึก ผมคิดว่าทำให้หลายคนชื่นอกชื่นใจไปตามๆ กันนะครับ สำหรับข้อความของอาจารย์จินนี่ภูไท และคุณอุ๋งอิ๋งภูไทเรคคอร์ดนะครับ หากชอบคลิปนี้สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ